หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า อาชาสะบัดชัย นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักขกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับ หมากรุก ไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับคุณ ไก่นะครับชื่อเหมือนกันเลยนะครับ ไก่เจอไก่เก้าฟ้าครับเป็นหมากสีแดงนะครับ เซียนหมากเหนือสวรรค์ครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คะแนนนะครับเป็นหมากสีแดงเล่น เรือมเหศวรแน่นอนครับแบบนี้ครับขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ขึ้นเม็ดตามปกติครับคู่ต่อสู้ตีปีกทางด้านปีก มาทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับอ่ะเบี้ยคู่ขึ้นไปครับ จะเล่นม้าโยงขวานะครับอุ้ย จะมาโจมตีทางด้านปีกซ้ายของเราใช่ไหม มาโอเคครับ เอามาตัวซ้ายมือออกมาก่อนนะครับ มาแบบนี้ถ้ากินตัดกันไปเรือเขาจะกินเรือเรานะครับ โอ้โหไม่เอาด้วยนะครับ ขึ้นหมากยังไม่สมบูรณ์ครับคู่ต่อสู้โจมตีแล้วนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปก็มีโพรง อืมเอาไว้ยืนแท่นดีกว่านะครับ นะครับที่ตำแหน่งแท่นที่ตำแหน่งคอควายสี่นะครับ นั้นเราก็ยกม้าขึ้นไปครับม้าโยงขวาครับ คู่ต่อสู้ตีปีกซ้ายของเราใช่ไหม เดี๋ยวเราจะตีปีก ซ้ายของคู่ต่อสู้เหมือนกันนะครับ เราจะเล่นทางทางขวานะครับแต่ตอนนี้ต้อง ขึ้นตัวให้พร้อมครับ อยากจะเอาเรือมา support โคนนะครับแต่ว่าจะเสียกลัวจะเสียตาเดินนะครับ ก็ปูเบี้ยขึ้นไปครับนะครับ แล้วก็ปูขึ้นไปอีกครับปูสี่ไปเลยนะครับ เก็บขุนแล้วครับของสีขาว ถ้างั้นเราทิ่มเบี้ยชอช้างดีกว่าไหม เป็นการแกล้งนะครับแกล้งม้าของสีแดงนะครับไม่ให้มีตุ ตำแหน่งขึ้นนะครับอ่าทิ่มเบี้ยสวนขึ้นมา คิดจะเล่นอุปการขวาอุปการซ้ายหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ก็กินตัดเข้าไปก่อนครับ ใช้ม้ากินมาอยู่ตำแหน่งม้ามังกรอ่าเท่ากับเป็นม้ามังกรนะครับคู่ต่อสู้เล่นม้ามังกร โอเค ขยับเรือมาครับ จับเบี้ยไว้ก่อนนะครับทำให้คนของสีแดงต้องมีภาระนะครับในการผูกเบี้ยนะครับ ก็จะมีแต่ตำแหน่งแท่นนะครับให้ม้าตัวล่างของเราขึ้นไปยืนได้นะครับแต่ตอนนี้ขึ้นขุนก่อนเก็บขุนให้เรียบร้อยสีแดงถอยเรือกลับมานะครับสู่โหมดปกตินะครับ ไม่ใช่มเหศวรแล้วนะครับจังหวะนี้เราก็ยกม้าขึ้นไป นะครับถ้าเขาไล่เรา จะไล่หรือเปล่าไม่ไล่นะครับ แบบนี้ จะร้อยเขาไล่นะครับขยับขุนที่นะครับ เราเอาม้าไปรุกกินม้าได้นะ นะครับให้ม้ากินมาม้ารุกกินโคนสะบัดม้ากินโคนอ่ะจังหวะนี้กินเปิดไปก่อนครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินนะครับ ถ้าใช้ม้ากินก็เอาม้ารุกปักสะบัดม้ารุกปักเข้าไปหนึ่งดอกสะบัดม้าตัว บนตัวล่างเข้าไปปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ อาชาสะบัดชัยนะครับก็ได้กินโคนหนึ่งตัวนะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับที่จะเอาชนะนะครับ น่าจะไม่ยากครับแต่ถ้าเสมอนี่ไก่ก้าฟ้าก็ต้องอายแล้วนะครับกินโคนฟรีหนึ่งตัวนะครับ แบบนี้ก็เอาม้าสะบัดม้ากลับมารุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ กองทัพม้าของเราก่อกวนสีแดงนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วก็ กินเบี้ยครับนะครับ ก็เอาเรือกินตัดไปเลยนะครับ ให้เหลือเรือลำเดียวนะครับ ทำถูกหรือทำผิดก็ไม่รู้นะครับสะบัดม้ากินเข้าไปอีกนะครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ทักทายคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้ไก่ก้าฟ้าในการทำคลิปนะครับอ่ะโอเคครับ ขอบคุณไว้ล่วงหน้าจังหวะนี้นำมาอำเรือมาผูกโคนครับ คู่ต่อสู้จะกินแยกล่างนะครับน่าจะกินเบี้ยเม็ดกินขึ้นไปโคนจะขาดครับ ก็เลยต้องนำเรือครับมาผูกโดนไล่ม้า สะบัดกลับมาจับ เบี้ยท้ายซ้ายมือไหมไม่เอาดีกว่านะครับสะบัดกลับมาผูกเบี้ยขวามือดีกว่า สะบัดม้ากลับมาอยู่ในตำแหน่งของ ม้าขวานะครับ ตำแหน่งนี้ใช้โคนกินขึ้นไปครับโอเคครับแบบนี้ก็ได้แท่นเพิ่มอีกหนึ่งแท่นนะครับ ได้แท่นเพิ่มแล้ว อนาคตก็น่าจะนำโคนขึ้นไปยืนนะครับคู่ต่อสู้ไหลเม็ดขึ้นมามาไม่ได้นะเพราะว่ามีเบี้ยเราอยู่ เขาต้องระเบิดเบี้ยมาสู้กับเราใช่ไหม จังหวะนี้เราก็ไล่ไปก่อนไหม ขุนจะได้มีตาหลบนะครับ มาไล่โคนไล่มามาลงบ่อ ลงก็ให้ลงครับนะครับลงแล้วก็คงไปไหนต่อไม่ได้นะครับ น่าจะถอยอย่างเดียวจังหวะนี้ก็ กลับมาเรียบๆนะครับผูกเม็ดผูกโคนโดนระเบิดนะครับ ระเบิดแบบนี้ก็คงต้องกินกันนะครับกินปักเข้าไปนะครับเม็ดกินขึ้นมาระเบิดเลยไหม ครับเบี้ยตัวนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับก็ ระเบิดขึ้นไปแลก เรือเรามาคุมคลอง คอควายดีกว่าครับนะครับ เดี๋ยว ใช้เรือมาก่อนนะครับเป็นการบล็อกนะครับ กลุ่มกันทดน้ำนะครับ ขุนเขาไม่อยู่ตากดนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เรากั้นคลองไว้แล้วนะครับกลุ่มประกันทดน้ำก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับท้าแรกท้าฟันท้าชนกันไป เม็ดไปครับ กินปักเข้าไปอีกนะครับ ก็จะมีจังหวะถ้าเม็ดกินเราจะไหลโคนไปรุกก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ม้ากินเรียบๆนะครับ ถ้าเขานำโคนมาต่อที่คอควายห้าเราก็จะนำโคนไปรุกแล้วกินโคนฟรีครับ เป็นการหลอกล่อครับก็เลือกเอาอย่างหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ก็ใช้สะบัดม้าขึ้นไปกินนะครับ เกมนี้ใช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 ้อาชาใช้ม้านะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทุกทีทุกทีไข่เก้าฟ้าก็เล่นม้านะครับ เล่นม้าไม่ค่อยเก่งครับ จังหวะนี้หลบตากดสักหน่อยนะนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะมากดม้าจริงๆด้วย สะบัดม้ากลับมาครับ มาผูกเบี้ยริมขวามือแล้วก็จับ กินโคนไปในตัวครับสะบัดม้ามาครับ นะครับ ยังค้างอยู่นะครับ เล่นในแอปนี้ก็ต้อง ทำใจนิดนึงครับก็ระบบก็ค่อนข้างจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับ ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ สะบัดม้ามาจับมาโคนไหลมาก็ใช้โคนขึ้นไปรับนะครับคู่ต่อสู้จะนำโคนมารุกกินม้าฟรีเรานะครับ เราก็ต้องรู้ทางหนี ต้องเข้าใจทางหนีทีไร่นะครับ ในการโจมตีของคู่ต่อสู้ครับ ก็เป็นการรุกและรับนะครับ เป็นในตัวนะครับ ที่ไม่ยอมให้กินเบี้ยริมขวามือเพราะว่าถ้ากินแล้วก็จะเป็นโคนสู้เบี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเอาชนะไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ ถอยม้ากลับมาแบบนี้มีตำแหน่งไหนไหม อืมไล่กินม้าก็ดีนะครับนะครับไหลโคนก็น่าจะเป็น หน้าที่ของโคนแล้วแหละดูทรงในลักษณะนี้ โคนไหลไปที่ขอไข่ ขอไข่หกไล่ม้าม้าไปไหน นะครับ ม้าของสีแดงค่อนข้างที่จะเดินลำบากนะครับ จะมาต่อหรือเปล่า ต่อก็กินกันเลยนะครับ เราเป็นต่อคนหนึ่งตัวช่วงนี้ มีฐานะนะครับอ่าแบบนี้ก็เท่ากับ โดนล็อกไว้แล้วนะขุนของสีแดงก็ ขยับมานิดนึงนะครับ ขอจังหวะอีกหนึ่งทีนะครับไม่ต้องการให้ม้าของสีแดงออกมาก่อกวนนะครับ แต่เขาก็ก่อกวนได้อยู่ดีนะครับ ถ้าสะบัดม้ามาตำแหน่งงองู ห้านะครับก็จะโดนโคนรุกกินม้าเป็นการหลอกล่อนะครับหลอกล่อ บีบตาเดินให้คู่ต่อสู้แน่เหมือนจะรู้ทันนะครับโอเค ถ้ารู้ทันก็สะบัดม้าขึ้นไปนะครับที่ตำแหน่ง จอจาน เจ็ดนะครับ กักไว้นะครับไม่ให้ออกนะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันขานะครับขาม้านะครับ ป้องกันไม่ให้ม้าของสีแดง ได้เดินได้สะดวกนะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรช่วงนี้โดนบีบอย่างหนักนะครับสีแดงนะครับ ตัดสินใจนำเรือมาแบบนี้เลยไล่กินม้าเราง่ายๆเรียบๆนะครับ รุกต่อม้าเลยไหมปักเข้าไปครับ ตัวนี้ม้าตัวนี้ก่อกวนครับพยายามเข้ามาก่อกวนใช้เรือครับ ใช้เรือกินปักเข้าไปนะครับ สรุปตัวหมากก็เป็นต่อโคนหนึ่งตัวและเบี้ยอีกหนึ่งใบนะครับโดนรุกมาหนึ่งดอกนะครับไม่รู้ว่าจะบอกว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าครับกลับไปจะมาจับกินเบี้ยริมใช่ไหม เบี้ยขวามือตอนนี้ทิ้งแล้วนะครับ จังหวะนี้ดันโคนขึ้นไปนะครับ นะครับจนมีแต้มนะครับแต้มสะบัดเรืออ่าไม่สะบัดครับสะบัดไม่ได้ครับลากเรือมาจับโคนอ่ามาจริงๆครับลุกครับ เดี๋ยวเราจะลากโคนครับมาจะมากินโคนฟรีครับถ้างั้นเราขยับนะครับ ลากเรือมาจับหลังโคนนะครับจังหวะนี้หนีโคนจะโดนรุกจน ก็น่าจะหนีขุนหนีขุนก็จะโดนกินโคนฟรีก็จะเป็นต่อโคนสองดอกนะครับ ก็ คู่ต่อสู้น่าจะไม่ไหวนะครับนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้เล่นด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับ สวัสดีครับ